ซีรีส์เรื่องนี้สนุกจริงตามที่เขาลือกันหรือเปล่า เป็นซีรีส์ที่กวาดรางวัลมามากมายในปี สองพันยี่สิบสาม ไม่ว่าจะเป็นเวที Tokyo Drama Award ปี สองพันยี่สิบสาม และรางวัลจากเวที The Television Drama Academy Award ครั้งที่ หนึ่งร้อยสิบห้า และอีกหลายเวที ยังไม่หมดค่ะ ถ้าไปดูตามเว็บไซต์แนวซีรีส์หรือภาพยนตร์ผู้ชมต่างก็ให้คะแนนเรื่อง Brush Up Life กันเกือบเต็มสิบ เขาว่ากันว่าเป็นซีรีส์ที่มีการเดินเรื่องที่มีชั้นเชิงน่าติดตาม คาดเดาเรื่องได้ยาก ใครๆต่างก็ออกปากว่าเป็นซีรีส์ที่ต้องยอมใจให้กับนักเขียนบทเลยจริงๆ ทำไมใครๆต่างก็ยกซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องนี้ให้เป็นเบอร์หนึ่งในปี สองพันยี่สิบสาม วันนี้จะมาเล่าให้ฟังกันค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sakura Dramas นะคะ ก็วันนี้ไม่ขอพูดพร่ำทำเพลงเลยละกัน ก็ขอเข้าเรื่องกันเลยค่ะว่าวันนี้จะมารีวิวซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่อง Brush Up Life หรือเรื่อง Rebooting นั่นเองนะคะ ว่าแต่ทำไมซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องนี้ถึงมีความน่าสนใจ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังค่ะว่าทำไมซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่อง Brush Up Life ถึงควรค่าแก่การรับชม มารับชมกันไปพร้อมๆกันเลยค่ะ มาที่ข้อแรกกันเลยนะคะ นั่นก็คือเป็นซีรีส์ที่มีพล็อตที่ช่วยให้เราเข้าใจแก่นแท้ของชีวิตได้อย่างลึกซึ้งค่ะ ก่อนอื่นเราก็ขอมาเล่าเรื่องราวย่อๆของซีรีส์เรื่องนี้ให้ทุกคนได้ฟังกันก่อนค่ะ ก็เรื่อง Brush Up Life นะคะ เป็นเรื่องราวของอาซามิค่ะ หญิงสาววัย สามสิบสาม ปีที่มีวิถีชีวิตแบบคนทั่วไป แต่แล้วในวันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่งของเธอก็เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น นั่นก็คือจู่ๆเธอก็เสียชีวิตอย่างกระทันหัน หลังจากนั้นอาซามิก็ลืมตาขึ้นมา แล้วก็พบว่ามองไปรอบๆก็เป็นห้องสีขาวๆที่เวิ้งว้างแห่งหนึ่ง แต่พอเดินไปเรื่อยๆก็เห็นชายคนหนึ่งที่เหมือนกำลังนั่งรับเรื่องอยู่ เมื่อเธอเห็นชายคนนั้นเธอก็เลยรีบเดินเข้าไปพูดคุยกับเขา แล้วก็พบว่าเออชีวิตหลังความตายเนี่ยมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่คิดนะ มันไม่ได้ไปทั้งนรกหรือสวรรค์ แต่มันได้ไปเกิดใหม่ในทันที แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าพอเธอรู้ว่าชาติหน้าตัวเองต้องเกิดไปเป็นอะไร ก็เล่นซะเอาไม่อยากไปเกิดเลยทีเดียว ส่วนใครอยากรู้ว่าชาติหน้าของอาซามิเขาได้เกิดไปเป็นอะไรนั้น ก็ต้องติดตามชมในซีรีส์เรื่องนี้กันค่ะ แต่ก็ยังมีเรื่องน่าประหลาดใจอยู่นั่นก็คือ เธอสามารถเลือกได้ว่าจะไปเกิดใหม่ หรือกลับไปแก้ไขชีวิตเดิมอีกครั้ง พล็อตหลักๆของเรื่องนี้นะคะ ก็เราก็จะเห็นว่าตัวละครเอกหรืออาซามิเนี่ยเขาก็จะได้กลับมาเกิดใหม่หลายๆรอบเพื่อมาแก้ไขชีวิตเดิม แต่ว่าการกลับมาค่ะก็คือกลับมาเป็นเธอคนเดิมนะคะ พวกความทรงจำอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม เออ ซึ่งพล็อตการกลับมาเกิดใหม่เนี่ยแหละมันทำให้เราแบบรู้สึกรู้ซึ้งกับสิ่งที่เรียกว่าชีวิตมากขึ้น เชื่อว่าหลายๆคนน่ะก็น่าจะเกิดคำถามว่า เออ ถ้าเราจากโลกนี้ไปเนี่ยเราอยากกลับมาเกิดใหม่อีกไหม อยากเป็นมนุษย์อีกไหม หรืออยากเกิดมาเป็นอะไร เออ มันก็น่าจะดีเนาะ ถ้าเราได้โอกาสกลับมาแก้ไขชีวิตใหม่ได้อีกครั้ง แต่ว่าไอ้พล็อตแบบนี้เนี่ย พอเราดูไปเรื่อยๆอ่ะ มันก็ทำให้เรารู้สึกอัตโนมัติไปเองค่ะว่า เออ การเกิด มาหลายๆรอบโดยที่เรายังจดจำอะไรได้ทุกอย่างเนี่ยมันก็เออแลดูน่าเบื่อเหมือนกันที่แบบต้องมา reset ตั้งแต่แรกจนถึงปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอดูไปก็เลยรู้สึกว่าเออมันน่าจะดีกว่านะถ้าเราทำชีวิตวันนี้ตอนนี้ให้มันดีที่สุดไปเลยโดยที่แบบเราไม่ต้องมา regret เสียใจภายหลังสิ่งที่น่าสนใจในเรื่องนี้ค่ะถ้าสังเกตดีๆเราจะเห็นว่าเส้นทางชีวิตของอาซามิอะค่ะมันไม่ได้เหมือนเดิมเสียทีเดียวก็คือเกิดมาใหม่ก็ไม่ได้เลือกใช้ชีวิตแบบเดิมแต่ว่าเธอก็จะมีการเลือกเส้นทางที่แตกต่างจากเดิมไม่ว่าจะเป็นการเลือกโรงเรียนการเลือกคณะมหาวิทยาลัยการเลือกคบเพื่อนการเลือกแฟนหรืออาชีพที่ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงจุดเนี้ยมันก็เลยทำให้เราเห็นว่าจริงๆแล้วอ่ะชีวิตเราจะไปในทิศทางไหนอ่ะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชคชะตาเท่านั้นแต่มันขึ้นอยู่กับว่าเราได้ลงมือทำอะไรซึ่งเส้นทางในแต่ละอย่างอ่ะมันก็อยู่ที่ตัวเราเนี่ยแหละที่เป็นคนเลือกเองแล้วก็ทำให้เห็นด้วยว่าทุกการกระทำในแต่ละรอบอะค่ะการเลือกเส้นทางแบบใดแบบหนึ่งอะมันทำให้ชีวิตอะมันเปลี่ยนแปลงแล้วก็แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนอกจากนี้นะคะพล็อตอะค่ะมันก็ยังมีแบบจุดที่ทำให้เราชวนลุ้นอยู่เหมือนกันก็คือเป็น mission ของอาซามิค่ะจะมี mission หลักๆอยู่ประมาณสองอย่างด้วยกันก็คือ mission แรกคือการลุ้นว่าชาติหน้าฉันจะได้เกิดเป็นอะไรจะได้เป็นมนุษย์สมใจไหมกับอีกอันนึงอ่ะขอไม่เปิดเผยละกันเพราะว่ามันเป็นแบบจุด peak ของเรื่องเลยค่ะอ่ะทีนี้ลองมาที่ชาติแรกกันก่อนเนาะที่ต้องคอยลุ้นว่าชาติหน้าจะได้เป็นมนุษย์อีกไหมเนี่ยความน่าสนใจก็คือว่าในเรื่องอะค่ะถ้าเธออยากกลับไปเป็นมนุษย์อีกอะก็เหมือนกับว่าเธอต้องเก็บแต้มบุญเรื่อยๆให้มันดีพอมากพอถึงจะมีสิทธิ์ที่จะได้เกิดมาเป็นมนุษย์อีกครั้งอะไรตรงเนี้ยเราก็รู้สึกว่ามันก็สะท้อนเรื่องการทำความดีได้ดีนะคะคือมันทำให้เห็นเลยว่าการใช้ชีวิตในรอบที่แบบทำความดีแบบผิวเผินกับรอบที่ตั้งใจทำความดีมากๆอ่ะเออชีวิตมันดูแบบแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยเออให้คำตอบว่าเออทำไมเกิดมาครั้งหนึ่งอ่ะทำไมเราถึงต้องหมั่นทำความดีทำดีกับคนอื่นหรือเลือกใช้ชีวิตที่เราพึงพอใจก็เลยทำให้เรื่องนี้ค่ะพอดูดูไปแล้วอ่ะเราก็รู้สึกตกผลึกสิ่งที่เรียกว่าชีวิตได้อย่างลึกซึ้งจริงๆเลยค่ะข้อสองค่ะเป็นเรื่องที่พล็อตคาดเดายากขอบอกก่อนเลยว่าถ้าใครเปิดดูแรกๆอ่ะอาจจะรู้สึกว่าซีรีส์เรื่องนี้มันก็เดินเรื่องแบบเรื่อยๆเนือยๆเหมือนกันเนาะมันบอกก่อนเลยว่าตอน อี พี หนึ่ง สอง สามอ่ะมันอาจจะเรื่อยๆนิดนึงแต่ว่าพอดูๆไปอ่ะมันจะค่อยๆสนุกขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็มีเรื่องที่เราไม่คาดคิดเกิดขึ้นต้องขอบอกเลยว่าเรื่องที่เราเห็นหรือเข้าใจในตอนแรกอ่ะมันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดในตอนสุดท้ายจนถึงจุดนึงอ่ะเราอ่ะอยากจะดูต่อไปเรื่อยๆเลยว่าแล้วเรื่องราวมันจะไปจบตรงไหนเออเหมือนรถไฟที่แบบที่เรานั่งไปแล้วเราไม่รู้ว่ามันจะพาเราไปจอดอยู่ตรงไหนแล้วก็ที่เราบอกว่ามันคาดเดาไม่ได้อ่ะมันไม่ใช่แค่ว่า เรื่องราวที่คาดเดาไม่ถูกนะว่าท้ายที่สุดแล้วอะชีวิตอาซามิจะเป็นยังไง แต่สิ่งหนึ่งที่เราชอบมากๆเลยก็คือจังหวะการเล่าเรื่องค่ะ ถ้าเราดูๆไปอะมันก็เหมือนแบบการเล่าชีวิตของคนคนหนึ่งให้ให้ฟังหรือให้เราเห็นบนการเล่าเรื่องมันก็จะแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่ว่าพอบทจะถึงจุดพีคอะมันก็เกิดขึ้นแบบทันทีเลยนะ เหมือนคาดเดาไม่ได้ ไม่มีสัญญาณอะไรที่พอจะให้เราแบบเซนส์ได้ว่าต่อไปมันน่าจะเกิดเรื่องนี้เกิดขึ้นแหละ ก็เลยคิดว่ามันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของเรื่องนี้ค่ะ คล้ายๆกับชีวิตของคนเราเนี่ยแหละ บางทีเราตื่นขึ้นมาใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ เหมือนจะเป็นวันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่งเนาะที่ดูเหมือนมันไม่มีอะไรอะแต่บางทีเรื่องที่เรื่องที่ไม่คาดฝันน่ะมันก็เกิดขึ้นแบบที่เราไม่คาดคิด สะท้อนสิ่งหนึ่งให้เราเห็นนะคะว่าการใช้ชีวิตของเราอะเราควรมีความระมัดระวังในการใช้ชีวิต ใช้ชีวิตอย่างมีสตินะ เพื่อที่ว่าเราจะได้มีชีวิตต่อไปได้ทำสิ่งที่เราฝันสิ่งที่เราชอบได้อยู่กับคนที่เรารักไปอย่างยืนยาวค่ะ ก็ถ้าใครเอ่อกำลังเล็งๆซีรีส์เรื่องนี้ไว้เนี่ยก็ต้องขอบอกก่อนเลยว่ามันไม่ได้น่าเบื่ออย่างที่คิดค่ะ แล้วแต่กลับเป็นเรื่องที่แบบคาดเดาได้ยาก แล้วก็ชวนลุ้นชวนติดตามไปตลอดทั้งเรื่องค่ะ มาต่อกันที่ข้อสามกันเลยนะคะ นั่นก็คือบทสนทนามีเสน่ห์ชวนอยากฟังต่อไปเรื่อยๆ เออหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าการมานั่งฟังคนคุยกันเนี่ยมันสนุกตรงไหนใช่ไหมคะ แต่ขอบอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยแหละค่ะที่ทำให้เรารู้สึกว่าการมานั่งฟังคนคุยกันเนี่ยมันเพลินเสียเหลือเกินจริงๆค่ะ เพราะว่าบทพูดในเรื่องนี้ค่ะ เรามองว่ามันค่อนข้างมีเสน่ห์นะ มันมีความเป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะ มันไม่ได้เหมือนคนมานั่งท่องสคริปต์ให้เราฟังอะแต่มันเหมือนบทพูดที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันจริงๆหรือบางเรื่องที่ตัวละครคุยกันอะมันก็ดูเหมือนกับว่ามันก็ไม่น่าจะมาอยู่ในบทละครได้เนาะ มันเป็นเรื่องที่แบบธรรมดามากๆเลยอะแต่ว่าเราเชื่อว่าโมเมนต์แบบเนี้ยมันน่าจะมีอยู่ในกลุ่มของหลายๆคนเนาะ มันก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวานะ แต่ว่าพอเราดูรวมๆกับเนื้อเรื่องค่ะ เราก็จะรู้สึกว่าหลายประโยคหลายคำพูดอะมันดูแบบทัชใจจริงๆ เอออย่างเราอะเราชอบตอนที่เอออาซามิอะพูดถึงว่าการที่เราจะสัมผัสถึงสิ่งดีๆในชีวิตได้มันก็คือการได้มีชีวิตอยู่อย่างยืนยาว เออพอเราดูซีรีส์ตั้งแต่ต้นจนจบอะแล้วมาเจอประโยคเนี้ยเอาจริงๆมันก็ดูเป็นประโยคที่ simple ธรรมดามากๆเลยนะ แต่ว่าเออมันทัชใจอะพอได้ยินบทสนทนาแบบเนี้ยมันเป็นกำลังใจให้เรารู้ว่าเออเนี่ยแหละมันคือเหตุผลที่เราควรที่จะมีชีวิตต่อไปยาวๆให้มันดีที่สุด แล้วก็เสน่ห์ของบทสนทนาในเรื่องนี้ค่ะ ก็คือเราว่ามันทำหน้าที่ในการเดินเรื่องอย่างดีเนาะ มันไม่ได้แค่บอกความรู้สึกของตัวละครค่ะ แต่ว่ามันเป็นจุดสำคัญที่ทำให้คนดูอย่างเราอะคอยรู้ว่าต่อไปเรื่องราวจะเป็นยังไง ตัวละครจะ action ยังไง ให้เราต้องคอยฟังไปเรื่อยๆค่ะว่าเราต่อไปมันจะเกิดอะไรขึ้นนะ ซึ่งเราจะรู้ได้อะก็รู้จากบทพูดบทสนทนาของตัวละครในเรื่องเนี่ยแหละค่ะ ข้อที่สี่คือเก็บ detail เป๊ะแต่ไม่น่าเบื่อ ถ้าเราพูดถึงละครหรือซีรีส์ที่เล่าอะไรที่มันละเอียดอาจจะรู้สึกว่าน่าจะน่าเบื่อเนาะที่ต้องมาดู detail อะไรมากมาย อาจจะทำให้เราดูแล้วแบบท้อไปก่อนว่าเขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เก็บ detail เป๊ะจริงๆ แต่ว่ามันไม่ได้ทำให้เราเบื่อแต่อย่างใด แต่เรากลับมองว่ามันเป็น detail ที่แบบเพิ่มความอินความรู้สึกแล้วก็ความเข้าใจเกี่ยวกับชีวิตได้ดีเลยค่ะทำให้เรารู้สึกว่าเออเขียนบทเนี่ยเขาคิดทุกอย่างมาดีจริงๆเลยนะ ก็ตัวอย่างเรื่อง detail ที่เห็นในซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ ก็อย่างเช่นการเล่าเรื่องของอาซามิตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบันเนาะในทุกๆรอบอะเราก็เลยรู้สึกว่าเออแค่ฉันนั่งดูอย่างเดียวก็ยังเหนื่อยเลยอะแล้วคนที่ทำซีรีส์เรื่องเนี้ยคนเขียนบทหรือคนกำกับอะไรเงี้ยเออเขาก็น่าจะเหนื่อยเหมือนกันเนาะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ดูน่าเบื่อนะคะ แม้ว่ามันจะดูเหมือนเป็น chapter ชีวิตที่มันดูวน loop ดูซ้ำๆเพราะว่าในแต่ละรอบอะเขาก็มีการเล่ามีการขมวดเรื่องในแบบที่แตกต่างกัน รวมถึงการเลือกเส้นทางชีวิตของอาซามิในแต่ละรอบอะอย่างที่บอกค่ะว่าเธอก็ไม่ได้ใช้ชีวิตแบบเดิมเป๊ะๆหรอก ยังมีความน่าติดตามคอยลุ้นว่าเอ๊ะในรอบนี้เนี่ยเธอจะเลือกใช้ชีวิตแบบไหน แล้วก็เรื่อง detail อีกอันนึงเป็นเสน่ห์ของเรื่องนี้เลยแหละ ก็คือการที่เขาเอาเรื่องเพลงญี่ปุ่นแล้วก็ซีรีส์ญี่ปุ่นอะค่ะมาเล่าในเรื่องด้วย เป็นสิ่งที่ระบุถึงกาลเวลาได้ค่อนข้างดี ก็คือเขาก็จะเอาเพลงเอาซีรีส์ของยุคนั้นๆนะคะมาเล่า พอได้เห็น list เพลงได้ฟังเพลงหรือเห็น list ซีรีส์ญี่ปุ่นอะก็เลยทำให้ย้อนถึงตัวเองในวันวานไปด้วย แล้วก็ต้องขอบอกเลยว่าเพลงหรือซีรีส์ที่เขาเอามาประกอบในเนื้อเรื่องนะคะ มันก็ไม่ใช่แบบแค่เพลงสองเพลงหรือซีรีส์แค่เรื่องสองเรื่องอะแต่แบบพี่แกยกมาเป็นกระบุงเป็นเป็น list เป็นตับเลยอะพอเห็น list เพลงหรือรายชื่อซีรีส์เก่าๆอะมันก็ทำให้เราหวนย้อนนึกถึงวันวาน แล้วก็อีกเรื่องนึงอะค่ะก็คือเรื่องมิตรภาพของเรื่องนะคะ ก็ถ้าเราได้ดูเราจะรู้สึกว่าเราอินกับความสัมพันธ์มิตรภาพของกลุ่มนางเอกมากๆเลยเราว่าอันเนี้ยมันก็มาจากการที่เขาปูทางมาได้ดี แล้วก็มีการใส่ detail มีฉากระหว่างเพื่อนนางเอกอะค่อนข้างเยอะ รวมไปถึงบทสนทนาที่ทำให้เรารู้สึกว่าทุกคนในกลุ่มเนี้ยเป็นเพื่อนกันจริงๆ พอเห็นรายละเอียดต่างๆอะเราก็เลยรู้สึกเริ่มอินไปกับความสัมพันธ์ของตัวละคร แล้วก็เริ่มทำให้เรารู้ซึ้งถึงความหมายความสำคัญของมิตรภาพค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ในเรื่องนี้เนี่ยมันก็มีคำใบ้เบาะแสต่างๆของเรื่องราวทั้งหมดอะซ่อนไว้ตลอดทั้งเรื่องเลย เออเราก็รู้สึกว่าตรงเนี้ยเขาก็ทำได้ค่อนข้างดี เห็นถึงการใส่ใจในรายละเอียด element ต่างๆ รายละเอียดต่างๆที่เขาใส่เข้ามา มันก็ทำให้เรารู้สึกอินกับละคร อินกับความสัมพันธ์ของตัวละครในเรื่อง แล้วก็ยังทำให้เรารู้สึกเหมือนได้เติบโตไปพร้อมๆกับอาซามิตัวละครเอกในเรื่องด้วยค่ะ ข้อที่ห้า ซีรีส์ดราม่าชีวิตที่ไม่เศร้าแต่ชวนใจฟู สำหรับเรื่อง Brush Up Life นะคะ จริงๆ มันก็เป็นซีรีส์แนวดราม่าชีวิตเนี่ยแหละที่ทำให้เรารู้ซึ้งเข้าใจแก่นแท้ของชีวิตมากขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าซีรีส์เรื่องนี้มันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกหดหู่หรือเศร้าหรือต้องร้องไห้ฟูมฟายแต่อย่างใด แต่ว่าทำให้เรารู้ซึ้งรู้ซึ้งถึงชีวิตด้วยความรู้สึกที่ใจฟูแล้วก็อิ่มเอมใจ อย่างที่บอกมันไม่ได้เป็นเรื่องที่มีโทนเศร้าหรือหดหู่อะไรขนาดนั้น บางฉากก็จะมีความตลกเออทั้งตลกจริงตลกร้ายอะไรอย่างเงี้ย อย่างฉากที่นางเอกแบบตุยไปแล้วก็ฟื้นขึ้นมาอยู่ในห้องสีขาวๆ แล้วก็ต้องไปคุยกับเออ receptionist หรือคนที่เป็นเหมือนพนักงานที่ตรงเคาน์เตอร์รับเรื่องอะค่ะ ซึ่งเราอะก็ชอบดูไอฉากตรงนี้มากๆเลยนะ เรารู้สึกว่า character ของ receptionist อะมันดูแบบกวนโอยดีอะดูตลก เออมันมีการแทรกมุกต่างๆ หรือการใส่ detail เกี่ยวกับการมีชีวิตการเกิดค่าเฉลี่ยของอายุขัย หรือ moment ที่เอารูปถ่ายออกมาให้อาซามิดูว่าเออเนี่ยแหละคือสิ่งมีชีวิตที่คุณจะได้ไปเกิดในชาติหน้า แล้วการเลือกรูปแบบมีความฮา มีความแบบตลกร้ายนิดนึง ในเรื่องมันก็จะมีฉากแบบเนี้ยมากั้นเพื่อตัดอารมณ์เราไม่ให้จริงจังไปซีเรียสไปหรือเครียดไปอะหรือ moment ที่มันเศร้ามันซึ้งมันก็ก็มีนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นความซึ้งที่มันแบบอิ่มเอมใจประทับใจอะไม่ใช่ความรู้สึกฟูมฟายเสียใจ แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกพอฉันได้ดูแล้วมันก็ healing ได้แรงใจที่จะกลับไปใช้ชีวิตต่อไปให้ดีกว่าเดิม โดยที่ไม่ต้องรอ brush up ใหม่ในรอบหน้า แต่ว่ามันชวนให้เราอยากลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตเราตั้งแต่ตอนนี้เลย เพราะชีวิตจริงไม่เหมือนในละครค่ะ มันไม่ได้มีโอกาสที่ไปแก้ไขในรอบหน้าได้ ฉะนั้นใช้มันให้เต็มที่ให้สมกับเป็นชีวิตครั้งสุดท้ายจริงๆ โดยที่ไม่ต้องมีอะไรต้องกลับมาเสียใจอีก และนี่ก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่อง Brush Up Life ถึงเป็นซีรีส์ญี่ปุ่นที่มีความน่าสนใจแล้วก็ควรค่าแก่การรับชมนะคะสำหรับเราพอได้ดูเรื่องนี้แล้วก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงมีเสียงต่อหลายเสียงอะแนะนำว่าเรื่องนี้มันดีจริงๆ ควรดูให้ได้เลยนะเออเพราะว่ามันดีจริงๆอะสำหรับเราอะดูแล้วรู้สึกว่าชีวิตไม่เหมือนเดิม มันทำให้เราได้เข้าใจสิ่งที่เรียกว่าชีวิตมากขึ้น ได้เห็นหมุดหมายว่าเราจะใช้ชีวิตต่อไปยังไง แล้วก็ถึงความสำคัญของความสัมพันธ์รอบข้างในรูปแบบต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องมิตรภาพนะคะ แล้วก็ดูจบแล้วอ่ะมันก็มีพลังใจที่จะลุกมาใช้ชีวิตต่อไปให้ดียิ่งยิ่งขึ้นกว่าเดิมค่ะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะคะ แล้วก็อยากพิสูจน์ความสนุกของซีรีส์เรื่องนี้ หรืออยากซึมซับความหมายของสิ่งที่เรียกว่าชีวิตอย่างลึกซึ้งนะคะ ก็สามารถรับชมซีรีส์เรื่อง Brush Up Life ได้ทาง Netlix เลยค่ะ ซึ่งใน Netlix อะค่ะเขาจะใช้ชื่อว่า Rebooting เนาะก็คือจริงๆก็เป็นเรื่องเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่ามีหลายชื่อ หรือสำหรับใครที่ดูจบแล้ว แล้วก็รู้สึกอะไรยังไงเนี่ย ก็สามารถแวะเข้ามาพูดคุยกันโดยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ สุดท้ายค่ะก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะเข้ามาชม อี พี นี้ของทางช่องนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการทำคลิปต่อไปนะคะ ก็ฝากกดติดตามกด subscribe ช่อง Sakura Drama เอาไว้ด้วยนะคะ หรือถ้าใครชื่นชอบเกี่ยวกับซีรีส์ญี่ปุ่นอยู่แล้วอยากฟังรีวิวอยากแบบฟังอัปเดตเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับซีรีส์ญี่ปุ่นเนี่ยก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยเช่นกันค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ บ๊ายบาย